มาแล้วหัวหน้าสัมภาษณ์หมู่นี้เฮา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมา
เออ
สำรวจราคางัวควายเนาะอยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภออำเภอหยังพ่อต้อย
อำเภออำเภอปากคาดครับ
อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬพี่น้อง อ่าตลาดนี้เพิ่งก็ตั้งอยู่ระหว่าง อ่าสี่แยกไฟแดงเนาะ
ปากคาดปากคาดโซ่
ปากคาดโซ่
พ่อยามาเขากล้องน้ำมูเนี่ยนะยามาเขากล้องโซ่ความรอน้ำมูเนี่ย
เอ่อ จาก จากสี่แยกไฟแดงพี่น้องไปทางโซ่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรอยู่ซ้ายมือเนาะ
ครับผม
อ่าตลาดนี้เพิ่นก็เปิดทุกวันอาทิตย์
งัวควายหลาย
ครับงัวควายไหลเนาะเปิดทุกวันดิ
เออตลาด ใจดีพร้อม
ครับครับเดี๋ยวมาเบิ่งของพ่อต่อยเราก่อน เอาจักตัวจะเอามาจักตัวมานี่
เอา เอามาสามตัวครับหัวหน้า
นี่บ่
วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
พ่อต่อยเราบ่มีเบอร์เลยพี่น้องอันบอกบอกบ้านพี่น้องเพิ่นก่อนเนี่ย
เออ บ้านพ้นทองตำบลหนองมะท่าอำเภอโซ่จังหวัดบึงกาฬครับ
ครับมีแต่ควายอย่างเดียว
ขั้วอย่างเดียวงัวเอามาสี่เที่ยวเราบ่ได้ขายก่อน้
โอ เพิ่นจะสิ้นไว้ทางควายเนาะหมานไว้ทางควาย
ครับผม เออไล่ละ เศร้าหา
อ่ะมาเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะไปยับไปใกล้ๆตัวนี้ว่าเศร้าหา
ครับไล่ละ ไล่ละเศร้าหาบ่ครับหัวหน้า
อืม
แต่ว่าผู้ให้ให้ไล่ละ สองพันหาอย่าเขาจะให้ <laughs> ขาดทุนบ่ขาย
บ่
เออ
อ๋อ
เออ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียหมดเบิดครับนี่
ตัวผู้สองตัวดอน
โอ้เอาตัวละสองสองสองหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
มองห้องไว้เนาะพอต่อยเนาะ
ครับรถได้
ครับมาต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ
เอ่อรับส่งถึงที่สถานที่เลยว่า
สองหมื่นห้า ปีกว่าอันนี้คุ้ยพศบ่นี่
กล้วยกล้วยผมครับ
ว่าก่อนหน้านี้
บ่ครับ
เอามาจากทางไหนล่ะครับ
มาบ้านทาคำบง
โอ้มาจากทางขมงคุณเนาะ
ครับ
เอามันหมาได้อพอต่อยเด้อ
เออครับผม
ครับครับ เอาต่อไปของไงในห้อยตาลเจ้าอยู่ไส อ่ะตอนนี้ห้อยตาลพี่น้อง ของห้อยตาลเอามาจากจะโค้มครับ
เดียวนะครับแต่ว่าแยกแม่มันคนมาขอซื้อแม่ก็เลยขายเพิ่นองยานี่
เอาตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้ขายไปแล้ว
ขายแล้ว
ขายเท่าใดอัน
ขายเพิ่นสามหมื่น
โอ้สามหมื่นสูงร้อยสามสิบได้นี่เนาะ
ครับประมาณนี้แหละ
แต่ว่าเพิ่นจะมีอายุแน่หน่อยนึงนะครับเนาะ
ลูกสี่ห้าตัวเลยล่ะ
ครับ อันถึงจะมีอายุถ้าสมบูรณ์เพิ่นก็ให้ลูกได้คือกันเนาะ
ครับ
บัดนี้เลี้ยงลูกว่าบัดนี้
เดี๋ยวลูกเพิ่นลูกเพิ่นก็งามอยู่
ครับ อ่าเบิ่งลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
เพิ่นตัวผู้ครับ
ตัวผู้พี่น้องห้องไว้เท่าใดห้อยตานี่
ห้องไว้หมื่นเก้าครับตัวนี้
โอ้หมื่นเก้า
ครับ งามอยู่เด้
โอ้หมื่นเก้าสูงมันเมตรหนึ่งนะพี่น้องนี่คือปีกลัวเนาะเอาถ้า ตัวผู้ว่าที
ตัวผู้ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเบอร์โทรศัพท์ในห้อยตาล
ครับศูนย์หกห้า
ครับ
ศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
เก้าเจ็ดสองเก้า
ครับห้อยทางเฝาไรเนาะ
ครับผม
ถ้าพี่น้องสิขายควายก็โทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ให้จนราคาพอใจคุณแล้วเนาะ
ครับ
ครับเอาถ้าพี่น้องจะมาซื้อก็ส่งฮอดเฮียน
ครับ
อ่ะมันหมานครับมันหมาน
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวพูดได้ตอนละนี่ตรงขางเมียเจ้าไปนี่
คนสวยน่ะนายห้อยตุกคนนั่นล่ะ
นี่ห้อยตัว ลูกละ
คนสวยประจำตลาดเพื่อนนั่นล่ะ
ขอกล้องเร็ว เออผัวมือนี่ผัวมาคุ้มมือนี่
เออมื่อนี้หัวมาคุ้ม
<laughs> เมีย เมียเมีย
เอาหนังเข้มมาขายพร้อมได้พร้อมมาละร้อย
ผัว โอ้ครับครับเอาเมียตัวลูกมือนี่
มีสามตัวค่ะ
สามตัวนี้แยกขายบ่หรือมันเป็นมังไงมั่ง
อ่า อันเป็นแม่ลูกค่ะ แยกกับแยกค่ะ
แม่ลูกเรา
แม่แม่นางค่ะก็ถือแยกอยู่ตัวเอี้ย
แม่แม่นางกับลูกเพิ่นบ่
แม่นค่ะ
แม่นี่กับลูกเพิ่น
แม่น
คือที่ลูกไล่เลี่ยกันเด้
หนูกับบรู้กันมันก็กินนมทั้งสองเลย
บ่แม่นแฝดบ่
ลูกก็บ่รู้ว่าแฝดบ่แฝดแต่ว่าเจ้าของขายว่าแฝดจักแม่นบ่แม่นหนูก็
บ่แม่นบ่แม่นเนาะ อ๋อ เออเฮาก็บ่ฮู้เฮาซื้อมาขายไปเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นว่านำก็สิได้ตรวจนำเพิ่นตัว
บัดนี้เฮาเฮาจะขายอันเป็นตัวเป็นตัวหรือขายหมดชุดเลย
อันเมื่อสุดก็ขายแยกก็แยกค่ะ
เออเอาตัวเมียเพิ่นเท่าใดตัวเมียเพิ่น ห้องไว้
อ่า หนูห้องไว้สุดสามตัวนี้ห้องไว้แสนกับเจ็ดพันค่ะ
เสียนกับเจ็ดพันกับต่อรองได้คือเก่าแต่ค่าแยกแล้วบัดเมียเพิ่นน่ะบัดนี้
ต่อรองเลยค่ะ แต่แต่แม่แม่นบ่ค่ะ
ครับเอาเมียก่อนเอาเตอเกิดพี่น้องจะได้เมียเพิ่นนี่
แต่แม่ก็หาหมื่นกว่า
เออหาหมื่นเท่าใดห้องไว้
หาหาหมื่นเจ็ดค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดต้นลูกเพิ่นนี่
อีนะ
สองหมื่นห้าบ่
บ่ค่ะอีนางนี่สองหมื่นเจ็ดค่ะอีนางนั่นในสามหมื่นสามค่ะต่อรองได้
สามหมื่นสามสองหมื่นเจ็ดประมาณเม็ดเม็ดสิบนี่แหละนะนางเนาะ เอาเบอร์โทรศัพท์บัดนี้
ศูนย์หกสองสี่แปดหกศูนย์สี่ห้าแปดค่ะ
ครับ อ่ามันมานะลูกเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเบอร์ ถ้าพี่น้องเบิ่งตัวเมียพี่น้องครับพี่น้องอยากได้
แม่มันอ้างดี
อ่างใหญ่ครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าไปห้าร้อยสามสิบ ได้บ่
สูงสูงกว่านั้นอยู่ค่ะร้อย
สูงกว่านั้นอยู่บ่
ร้อยสามสามอยู่
อ๋อร้อยสามสิบบวกอยู่นั่นบ่ เออเอาอ่างอ่างได้เนาะ เงาก็โอเคอายุอยู่ประมาณ น่าจะได้ประมาณสี่ลูกเนาะนี่นางเนาะ
อันเบิ้งบักเขาค่ะสองลูกค่ะหนาแล้วบอก
อ๋อประมาณสองลูกเนาะ
อี อันวัดได้สามสิบสามคนเดียวแล้วสูง
เออ ร้อยสามสิบสามเออ
หนูสูงร้อยหกเจ็ด
ครับ อ๋อโอเคนะโอเคมันมาเด้อ ครับครับครับของพ่อใหญ่ มาขอของเจ้าตัวใด เอา เอาได้มาขาย
เออ ในแม่ก็ลูก
ไอ้กล้วยอยู่ในคอกบ่นี่
กล้วยขอกครับ
เดี๋ยวนี้เหลือจักตัวคุณพ่อ
เหลืออยู่เศร้ากว่าตัวอยู่
เศร้ากว่าตัวเนาะ ห้องไว้เท่าใดเอา
แม่ อันนี้ห้องไว้หาสิบไป
ห้าห้าสิบเท่าใด
น้อย หาสิบห้า
ห้าสิบห้าเนาะ
แต่ต่อรองกันได้หาสิบห้าเออ
อ้าวบอกพี่น้องเนี่ยเบอร์ใดเบอร์โทรศัพท์ถ้าพี่น้องสนใจศูนย์
เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ยังรอ
เก้าสี่สี่หนึ่ง
เอ่อพ่อยังเอา
พอวิรัต
พ่อวีรัตเนาะเอาซื้อเตรียมเลยตอนนี้
แมน แมน
<laughs> ผมเบิ่งให้ประมาณร้อย
เออ
ร้อยร้อยเศร้าเนาะคุณพ่อเนาะ
วันร้อยสามสิบเนี่ย
ฮอดอยู่เนาะ ลูกลูกคนที่ใดล่ะครับนี่ ลูกตัวผู้เพิ่นได้ลูกยักตัวแล้วคุณพ่อนี่
ตัวที่สองนั่นนี่
อ๋อตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สอง
ในในมีทองบ่
มีมีช่องเลย
มีทองเนาะ
มีช่องอ่อนๆ
เอามันมาเด้อคุณพ่อเด้อ ครับครับครับ มาต่อพี่น้องบัดนี้ของท่านอบตสเราค่อยงามเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาจากตัวพ่อสพ่อส
แปดครับ
เอามาแปดตัวตัวตัวนี้คือเงาแต่พ่อส
ตัวนี้ยาวสูง
เงาเนาะได้ ได้มาตัวเดียวเดียว
เปรี้ยวเปรี้ยวครับ
เดียวเลย
ครับลูกมันเขาขายออกแล้วมัน
โอ้เงาเลยพี่น้อง ลูกขายออกแล้วเนาะ
ได้ราคาเขาเลยขายออก
ครับหาหางเพิ่นก็งามเลยพ่อสเนาะ นมก็ดีอยู่เงาสูงร้อยสามสิบบวกได้บ่พ่อสนี่
ได้ได้
ร้อย
ร้อยสามห้า
ครับมื้อนี้เพิ่นบ่พากันเข้าสมุนไพรครับพ่อเนี่ยเพิ่นเลยเงียบเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปผม <laughs> ปกติแล้วเสียงดังจักจักจักแวนรวดห้องเขาจะได้พ่อสอนนี่
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้า ออกพองามอยู่พ่อไปพัฒนาต่ออยู่เนาะเนี่ยหลังเพิ่น
ครับ
บ้านแป้นๆพี่น้องเลย เอาต่อไป ตัวนี้แม่ลูกบ่พ่อสอนี่
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องนี่
ตัวแม่
ลูกคนก็จะอยู่ห่างแปดเดือน อันมีท้องว่าพ่อสอนี่
เขาบอกว่ามันสมมาแล้วนะครับสมโต
จมตัวมาแล้วแต่จะมีบ่มีบ่ยืนยันเนาะ
ครับ
พี่น้องถ้าผู้ใดมาก็ค่อยไปรุ่นเอาร้อยสามสิบอยู่ได้นี่
ครับร้อยสามห้าสามหกอยู่ครับ
ร้อยสามห้าสามหกอยู่พี่น้องนี่ก็เดี๋ยวไม่วัดมา อายุจักปีละผู้นี่พศ
เอ่อประมาณห้า
ลูกสาม
ครับ
ลูกสามนี่เนาะเนาะ
บอครับลูกตัวที่สองครับ
ลูกสามเออนี่ลูกตัวที่สอง
ครับตัวที่สอง
ถ้ามีท้องกับลูกตัวที่สามในท้อง ประมาณห้าปี
อันนี้ลูกตัวที่สามในท้อง
ครับอ๋อมึงก็ข่าวหางคนหนึ่งงามพี่น้องเอ้ยคุ้ยขวากบานๆนะครับเด้อมันคุ้ยงาม เอาห้องไว้พ่อสอตัวนี้
เก้าสิบห้าครับ
ตัวนี้เก้าสิบห้าพี่น้อง
ครับแม่ลูกเก้าสิบห้า
โอ้กระบาลเขาเพิ่นเนาะ งามอยู่เด้อปากครับเกี่ยว เอาผ่านไป ตั้งได้อีกบานนี่
เอาแบบนี้ว่าอ่าตัวมรดกโลกมัน
อ้าว
มรดกโลก
ตัวนี้
แต่ละลูกมันน่ะ วัตถุโบราณ
ตัวตัวตัวใด
หายากเด้อครับ
ตัวใดลูกเพื่อนนี่ตัวใด
พูดครับพูดพูดพูดลูกมัน
ลูกเพื่อนตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกปูครับ
ลูกตัวผู้
ครับ ลูกมันคือแม่
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบได้ได้นี่เนาะ
ครับประมาณร้อยสามสิบแล้วครับ
ได้จักลูกหรือว่าพศนี่
เอ่อตัวนี้ ลูกที่สามแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ขั้นมีทองกับลูกที่สี่
ครับ
อันเพื่อนมีบ่ละทองพศ
มันเป็นท้องว่างครับ
ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อ
มันกำลังสิเป็นสัตว์นะครับกำลัง
ครับท้องว่าง
ไล่ตัวนั้นมันได้เฮ้ย
ท้องว่างเอา
แอนเอาลูกมาโซ่ด้วย
โอเคเอาค่อยตู้ขายจังไดนี่ค่อยตู้
หกสิบห้าครับแม่ลูกครับ
หกสิบห้าต่อรองได้ตลอดเนาะ
ครับต่อรองได้พร้อม
ผู้ใดจะขายค่อยกับพศก็ติดต่อมาได้เนาะ
ห้องไว้หลายซื้อดอก
ครับห้องไว้พี่น้องมาต่อส่งฮอดเฮียน
ครับส่งฮอดบ้าน
เมื่อไปบัดนี้
ยังครับยังแม่สาวครับ
อ่ายังไม่สาวพี่น้องคนนี้
ลุกขึ้นโซ่
หยุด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 แม่นั่งน้อย
นี่ เออ แม่นางน้อย
ปีหนึ่งพอดีปีกว่านี่แหละเนาะ
ครับปีกว่าครับปีกว่า
ปีกว่า
ปีประมาณแปดเดือน
สูงเมตร เมตรสิบ ฮะ
สูงเมตรยี่แหละครับ
อ่าห้องไว้เท่าไรพ่อสอ
ตัวนี้ห้องไว้อ่าสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นหาเนาะครับเนาะอ่าโอเคเมื่อแล้วเนาะบัดนี้เบอร์
ครับ หน้าตาดียังอีกคู่นี้
เบอร์โทรเบอร์โทร
ยังคู่นี้ยังคู่นี้ครับ
เอายังอีกอยู่
โอ้ยยัง
อ้าวแถมอีกพี่น้องเอ้ย
หลาย
หยุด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 
นี่เอาคู่นี้เลย
เดี๋ยวขายเป็นคู่เลยบ่
ครับเป็นคู่เป็นเปี้ยวก็ขายครับตัวเดียวก็ขาย
อ๋อ เอาห้องไว้เท่าไหร่เอาคู่นี่เอา
คู่นี้หกหมื่นครับนี่
หกหมื่นถ้าจะแยกล่ะ
ครับตัวละสามหมื่น
ตัวละสามหมื่น
ครับ
เมื่อเดือนได้บัดนี้เนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์พศกันนี่ศูนย์
ต่อได้ ครับศูนย์หกห้าหกห้าศูนย์เก้าแปดสามสี่ครับ
ครับมันมันเด้อพศเด้อ
ครับครับโทรมาครับ อยาก
ต่อมามาอาจารย์เราพี่น้องบัดนี้เราเอามาจักตัวกับอาจารย์น้องหัน
ห้าตัว
ห้าตัวเอาขายจังไดบัดเนาะ
โคมโคมสามนี่แสนเอ็ดสองพัน
หนึ่งตัวนี้สองตัวนี้สามตัวผูกข้ออยู่ไหนเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแสน
มันเป็นแม่ลูก
หนึ่งแสนเท่าไหร่ก็
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเราทั้งได้อีกวันนี้ สองตัว
ห้าหมื่นสอง
แต่ละตัวนี่วะ
คู่นี่ครับ
โอ้ตัวนี่ห้าหมื่นสอง
คู่หนึ่งแม่หนึ่ง
ถึก ท่านแยกแหละอาจารย์
แยกตัวหนึ่งก็ เก้าเจ็ด
สองหมื่นหก สองหกสองเจ็ดนี่เนาะ
ครับประมาณนี้
กล้วยปีกลัวสมมติสองปีว่าอาจารย์เนี่ยเมืองเขาเวิน
ครับ
อ่าเบอร์โทรอาจารย์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่งแปด
ครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดหกครับ
อาจารย์ยังก็เฮ้อ
การสมบูรณ์ครับ
ชื่ออาจารย์สมบูรณ์เนาะเดี๋ยวผมเมืองคุ้ยเราให้พี่น้องเลย สูงร้อยสามสิบเนาะอาจารย์สมบูรณ์เนาะ ร้อยสามสิบหนาดีเยอะทรงลูกดีเนาะเพื่อเพื่ออาจารย์
ไว้บนบ้านเขาครับไว้บนบ้าน
ครับ ครับ
สี่สิบเจ็ดห้าร้อย
ครับเอาเอามันมาได้อาจารย์เด้อ ตัวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อ
อันขายหวยเราขายถือถือพี่น้องนี่ใบละแปดสิบ
ไปแล้วแปดสิบมันแล้วต่อเรา
เออมาแต่เมืองเลยเนาะ
ซุมมันว่าร้อยหนึ่งไปเสื้อเขาจะนี่แปดสิบนี่ครับนี่
ก็แปดสิบครับพี่น้องเขามาขายอยู่ในตลาดนัดอ้าวพ่อใหญ่เสนอ
แมน
พ่อใหญ่เสนอพี่น้องกัน
อืม
ทีมงานส่งมาประกวด <laughs> ต้องอื่นบ้ากันเรียนลบดีวัดเลยพี่น้องเลยมื้อนี้มามาจากตัวคุณพ่อมื้อนี้
พวกย่าน สามตัว
มีจากตัว
สามตัว
หนึ่งสองสามนี่บ่
ถูก
คือเสียงงามอ่อนเจ้าจับเข้าให้เพิ่นเนี่ยมาพี่เจ้ามาสัมภาษณ์พี่ให้ผู้เพิ่น
จับจับจับไว้
จะนี่ จับเข้าน้ำกัน
อ๋อ
ตัวนี้สูงร้อยร้อยสามสิบได้เด้นี่ ได้บ่วัดมาบ่
ได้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 
ฮะ
ร้อยสาวนี่แหละ
แม่สาว
แม่สาวแม่สาวเป็นแม่สาว
แม่แม่สาวแต่ส่วนสูงนี่ร้อยยี่สิบห้าได้บ่
ได้ครับประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนี่นะครับ
ได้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 เนี่ย
ร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะแน่เบิ่งเนาะแม่สาวได้สองปีกว่าที่สามปีได้นี่เนาะ
เนี่ย แม่น
เพิ่นยังเพิ่นมีท้องเนาะ
ยังบ่มียังไม่ได้ทับ
ทั้งบ้านทับไปเลย
ยังไม่ได้ทับ
แต่ว่าพร้อมทับเลยนี่
แต่ว่าพร้อมแล้วนี่
พร้อมทับแล้วเนาะ เอาห้องไว้ตัวไหนตัวนี้
พอพร้อม ตัวนี้สี่
สี่สี่สิบห้าครับ
สี่
สี่สิบห้าพี่น้องตัวนี้ครับนี่
อืม อ่าตัวนี้
สูงร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดครับนี่ก็พ่อไปเลี้ยงอยู่บ้านเฮาเนาะ
ต่อกัน แมน
เอาควายงามของมาพัฒนาเนาะ
แมน
เอาตัวต่อมา
ต่อ
ตัวตัวนี้วะนี่ตัวนี้ร้อยเศร้านี่
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ เบี้ยวกันบ่ครับนี่ว่าท่านมีห้องบ่
บ่ยังบ่มีเปรี้ยวแม่เปรี้ยวหมด
อ๋อห้องไว้ตัวใดตัวนี้เอา
ทอดมูล่าน้ำ
ฮอน มูลานที่เท่าไหร่สี่
สี่หมื่นครับ
ตัวนี้สี่หมื่น
แมน
สูงประมาณร้อยเศร้า
แมน
ร้อยเศร้าขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ขึ้นอยู่ดอกร้อย
อ่ะมาเบิ่งตัวนี้คืออ่างใหญ่คืองามแต่ตัวนี้
ตัวนั้นโอ้
ตัวนี้งาม
อันนี้อันนี้มีท้องแล้วตัวนี้
มีทองบ่ครับนี่
มีท้องแล้ว
มีทองพอบ้านบ้าน
พอบ้านๆครับ
พอบ้านเนาะเดี๋ยว จับเข้าให้ย่างให้พี่น้องคนเบิ่งเนี่ย ผมหันเราอู้อ่างเพิ่นแม่เนาะ
โอ้ย
โอ้ตัวนี้แม่นี่งาม
ท้องท้องมันโซนดิ
เนาะ
สันหลังครับทำบ่แม่นธรรมดาโอ้ยท้องมันอุ้มลุ่ม
ท้องท้องสร้างได้เขาอื่นนี่เนาะครับเนาะ เนี่ยพี่น้องรุ่นนี้ไปพัฒนาครับหันไปยังไง โอ้สูงร้อยสามสิบบวกนี่ร้อยสามห้า
พูดแล้ว
ได้บ่
ได้ได้ได้
ร้อยสามสิบเอายืนตรงๆลูกหลานยืนตรงๆเร็วเออร้อยสามสิบขึ้นพี่น้องนี่
ประมาณ
อ่างใหญ่เลย หางเป็นพุ่มเป็นพวนเลยเนาะครับเนาะ
โอ้ยห่างสุดยอด
ผมเมืองเขากันน่าจะได้ประมาณลูกสามไปครับนี่
หน้างาม
หนางามเลยตัวนี้เนาะ
น่าดี
ห้องไว้เท่าไรพ่อใหญ่เหนือตัวนี้
ห้าสิบห้าแม่นบ่
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพี่น้องนี่
เออ ห้าสิบห้าแล้ว
เอาเบอร์เบอร์โทรศัพท์บัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เก้าสาม
โอ้โอเคเอามันหมานนะครับเด้อพร้อมทีมงานครับพี่น้องครับ
ครับผมครับครับครับ
ตั้งงานบุงค่าเด้เนาะ
ครับ
ของคนนั้นแล้วพี่น้องไม่ห้อยทั้งบุงค่าเพิ่นออกมาสองตัวคุณพ่อ
สองตัว ตัวเมีย
สองตัวเป็นตัวเมีย
ตัวสาวหมด
ตัวสาวเมื่อบ่ท่านมีทองเลยเนาะ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสหาเท่าใดคุณพ่อนี่
คู่นี้สิหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าถ้าแยกเหรอคุณพ่อ
แยกก็จะห้องตัวละสามสิบห้านะ
ห้องไว้สามสิบห้าเนาะ
ครับ
ขั้นสองตัวก็ค่อยหกหมื่นห้า
ครับ
โอ้ตัวนั้นก็สูงประมาณ ร้อยเศร้ากันพี่น้องแต่ว่าตัวนั้นจะอ้างใหญ่กว่าเนาะ
อืม
ตัวนั้นว่ามันเคยมีทองหรอบ่
คืออยู่ได้ผมเบิ่ง
คือตัวแต่ตัวนี้ก็จะนั่งแม่สาวอยู่เนาะ
ครับ
อันเบอร์โทรศัพท์มา
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองสามสี่
ครับ
เจ็ดสามแปดหก
ครับน้าหอยบุงขาวเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาคลิปคลิปคุ้ยก็เอาไว้แค่นี้แหละพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปง่วยพี่น้องคนเมืองก่อน ครับสวัสดีครับ